หมายถึงเธอนะบุญ เอ้ามึงล้อชื่อพ่อกูทำไม มึงล้อชื่อพ่อกู พ่อผมโดนเล่นแล้วครับทุกคน โอ้ โคตรเกลียดเลยมันอะไรมันวะ ใครมันไปตั้งระบบมันแบบชื่อพ่อผมอะเราดีกับไอ้นี่มานานแล้ว แต่ผมได้รู้ความจริงกับมันแล้วว่ามันทำอะไรลงไป เพราะฉะนั้นรอบต่อไปการทำชั่วมันเลย ผมจะไม่กดเข้าเกมไม่อะไรไม่อะไรทั้งสิ้นอ่ะ ตอนเนี้ยผมจะจัดการแล้วเนื้อเรื่องก็เดิมๆ ใครมันจะอยากเล่นไว้เกมกระต่ายเงี้ยอยากเล่นเล่นเกมต่อสู้ดีกว่าเข้าของโปรดเพราะฉะนั้นอย่างมีความสุข แล้วเฮ้ยแล้ววันหยุดฉันก็หมดลงไปความสุขจุใจของการเล่นเกมโปรด และฉันก็ไม่ได้แตะเกมสีชมพูโง่ๆนั่นเลย <laughs> อ้าว Control Ending คืออะไรวะ ก็น่าจะเป็น ending ปกตินะครับ มาลองเล่นดูแล้วกันว่าเป็นไงนะ ว่าไงครับสุดสวย ไม่ใช่เธอพูดอะไรของเธอผมจะมีนอุ้ยนายท่านเนี่ยอารมณ์ขันจังเลย เอ้ามันก็อารมณ์ขันผิดยังไงชื่อของนายท่านคืออะไร ขี้เกียจชะมัด นี่คิดว่าฉันว่างหรือไง ตลกเลยนะ เว้ยนายเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเขานิดนิดเดียวเองไม่ใช่เหรอ ได้สิก็ได้ก็ได้ นี่เขาดีใจจริงๆนะ ที่ได้มาเจอกับบ๊อบบับเบิลกัมอีกครั้งหนึ่งนะฉันเพิ่งเปิดเกมนี้มาครั้งแรกนี่ เกมนี้มันบั๊กเยอะจังวะ อะไรบับเบิลมองอย่างนั้นมีอะไรเหรอ อยากใส่หน้า นี่เขาง่วงแล้ว ไปเอาไปมึงโอ้ดูดิ เกมเมื่อกี้มันบั๊กอะไรวะใครมันจะอยากเข้าไปเล่นวะไปไปไปไม่เข้าหรอกเล่นเกมอื่นแทนไม่เข้าไปหาวัดเบิ้ลเลยทั้งวัน ไม่เข้าไปวันเดียวคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ นี่ผมจะลองไม่เข้าไปวันเดียวนะ แล้วก็เข้าไปหามันเข้าเกมอ่ะเข้าเกมไปหา เย่บับเบิ้ล บับเบิ้ลกัมมาแล้ว คิดว่าบับเบิ้ลกัมจะไม่มาซะอีกต่อมาเอ้ยไม่พูดกันไหมไม่สนครับ ผม sigma boy sigma boy เขาอยู่จังเลยบับเบิ้ลกัมทำอะไรเขากินดีเอาหมาไหมไอเนี่ยเฮ้ยโอ้กดผิดไปกดพุดดิ้งว่ะแม่งที่จริงหมูควรจะ save ไปงั้นเอาเป็นพุดดิ้งแล้วกันดูน่าจะอร่อยดีโอ้นี่ลืมไปแล้วจริงๆหรอ แต่ก็แทนกันได้เลยนะโอเคปกติมีอะไรเหรอท้องฟ้านี่เป็นยังไงอ้าคุยกันปกตินะครับทำไมต้องถามด้วยวะอยากรู้ทำไมเขาขอโทษเขาอยากรู้เฉยๆเขาจะไม่ถามอีกแล้ว ถ้ามันทำให้นายท่านไม่พอใจขอโทษนะ ขอโทษให้เขานะยกโทษยกโทษอ่ะโอ้ยอะไรก็เป็นเรื่องไอ้เนี่ยเป็นผู้หญิงยังไงวะเรื่องมากเอาแต่ใจวะเอ้ยใครมันจะอยากก็ไปเล่นออก ฉันกดเข้าไปในเกม แต่วันนี้กลับไม่เจออีกฝ่ายนึงรออยู่เลย เข้ามาแล้วเหรอหิวหรือเปล่าขอโทษที่วันนี้มาช้านะ วันนี้ติดงานนิดหน่อยโอ้ย นะวันนี้น่าสงสัยบั๊กอีกแล้วเขามีงานต้องทำเหมือนกันนะไม่ต้องขอโทษอะไรทั้งสิ้นนี่บับเบิ้ลจะบอกว่างานสำคัญกว่าเขางั้นเหรอใช่ครับ ใช่สิเขามันก็แค่ไต่โง่ๆที่ไรไปมึง อุ้ย พ่อ โอ้ยผมอยากอ่านเมื่อกี้อ่ะโอ้ยผมอยากอ่านเมื่อกี้อ่ะ ว่าไปนั่นแฮ่บับบูกำเด็ดหลอกง่ายจังเลยนะ no you ผมอยากอ่านเมื่อกี้ว่ามันเร็วไปอะไรอ่ะนี่เสียงพูดอะไรหรือเปล่าเปล่านี่ no you no you นี่เขาหิวแล้วอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปทำอาหารมาให้นะรอบนี้ผมก็ยังไม่เอาไอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งให้นะต้องย้อน stream ดูใช่แล้วงั้นเราไปเค้กแล้วกันนะ เฮ้ยหยิบแล้วอ่ะขอบคุณบับเบิ้ลที่ลอยลอยนะ นั่นอาหารเย่เย่อาหารผมชอบอควาเรียมอ่ะผมชอบมากเลยโอ้อควาเรียมอยากดูน้องปลาโอ้นี่ไงนี่ไงอยากดูน้องปลากับปลาเบ้ากันจังโอ้เธอไม่เคยไปหรือไงไม่เคยเลย ฉันเคยไปเอ้า แล้วเธอชอบไปที่ไหนเหรอก็ไม่มีที่ไหนเป็นพิเศษหรอกอย่างนั้นเหรอลองไปด้วยกันดีไหมได้สิเกมนี้มันเป็นระบบอะไรนะฮะ เขายังไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยอะไรมึงเนี่ยเอ้า งั้นไปด้วยกันนะ อะไรต่อฮะ พูดอะไรของเธอน่ะตลกชะมัดทางนั้นนี่ทำตัวเย่ๆกับฉันเต้ๆเจ้าหุบปากโอ้ โห ฉันกำลังคุยกับโอ้ยมึงคุยกับพ่ออีกแล้ว ใช่เธอนั่นแหละโอ้เธอที่ดูแลฉันแบบที่ก็คว้างให้อาหารฉันแบบ ที่ฉันไม่ชอบคุยกับฉันแบบแย่ๆสนุกมากเหรอเย่นี่ทำแบบนี้มันสนุกมากใช่ไหมบุญ เธอคงจะคิดใช่ไหมว่าฉันแค่ตัวละครในเกมที่ไม่มีความรู้สึกใช่ครับ แต่ทุกครั้งที่เธอทำอะไรแย่ๆช้อยแย่ๆในเกมนี้ที่เธอเลือก ฉันรู้สึกทั้งหมด ทุกครั้งที่เธอทำให้อาหารทุเรศทุเรศจะเอาอะไรมึงเอาอะไรฮะมึง จะเอาเนื้อวากิวเหรอทุกครั้งที่เธอทิ้งฉันไว้บางวันให้ฉันหิวข้าวอยู่ในห้องเดิมๆซ้ำที่น่าเบื่อในขณะที่เธอเล่นเกมอื่นอย่างมีความสุข กูก็ลบทิ้งไป <laughs> เธอคงสนุกมากสินะแต่ฉันไม่สนุกด้วยถ้าเธอเกลียดฉันถึงขนาดนั้นเธอก็ไม่จำเป็นต้องเล่นฉันหรอก โยโย่มาครับกายมากาขบวนกายเอาไม่ใช่ก็มาเราต่อให้มันจบกันเลยดีกว่านะฮะ เราต่อเหลือแค่ไอ้อะไรขนม ที่เราจะต้องจัดการขนมนะฮะมาเกมนี้พากเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปรอบเนี้ยเราลองไปบางวันไม่ไปบางวันแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราไม่ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นรอบเนี้ยเราก็คุยดีๆกับเขาแต่จะให้เขากินอาหารที่แบบว่ามันเป็นไม่มีชื่อ อ้าวเฮ้ย อ๋อ อะไรวะ ครั้งหนึ่งอะไรวะผมกดเร็วไปเหรอ เอาเฮ้ย What the fuck อะไรวะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิผมรู้แล้วอะไรวะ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 เดี๋ยวแป๊บนึงผมรีบกดไปอะไรวะผมต้องรีบเข้าเกมไปก่อนนะ ใช่ฉันเองแหละเราพูดอย่างนี้แล้วกันนะเราจะใจดีบ้างอันนี้ใจดีบ้างร้ายบ้างนะครับนายเช่นชื่ออะไรมึงก็รู้ชื่อพ่อกูเดี๋ยวเอาไงดีวะ you ดีด้วยนะครับนาที you โอเคอาจจะพยายามจะทำให้เต็มที่นะ ขอบคุณนะ you เขารัก you โอเคแล้วผมจะไม่เข้าหาไอ้นี่นะผมจะไม่เข้า2 วันเลย นะดีใจที่เจอ you อีกครั้งนะครั้งหนึ่ง อ๋อ อยู่ โอ้ยนี่ คนตลก วันนี้เขาง่วงแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะครับ ไม่เจอหรอกพวกกูไม่แคร์ไปครับเล่นเกมอะไรมาเล่นเกมมันเย่มันโอ้ยจะไปทำไมเราต้องไปเจอผู้หญิงด้วยเราก็แค่เล่นเกมของเราสนุกกว่าเยอะเลยอ่ะเข้าเกมอื่น เข้าเกมอื่นแทนแล้วไม่ได้เข้าไปหาบับเบิ้ลเลยทั้งวันไม่เข้าไปวันเดียวคงไม่เป็นไรหรอกเนาะวันนี้อยากไปกด report bug เกี่ยวกับเกมนี้สักหน่อยแต่เข้าเว็บโหลดมาจำหน้าไปจังเลยที่ save แม่งกลับใช้ไม่ได้แล้วเกมหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะแปลกกันแฮะ แต่ช่างมันเถอะวันนี้เข้าไปหาบับเบิ้ลหน่อยแล้วกันยังไงก็มีเวลาว่างพอดีกดเข้าไปในเกมเหมือนปกติโอ้ เย้ ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ภาพตรงหน้าฉันเนี่ยมันยากจะอธิบายเลยนะ กระต่ายน้อยที่เคยยิ้มแย้มน่ารักให้ฉันในวันนั้นตอนนี้กำลังนอนนิ่งอยู่กับพื้นเป็นร่างที่ไร้ลมหายใจ ใบหน้าที่เคยอิ่มเอมความรักตอนนี้ผู้ผอมดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยประกายกลับกลายเป็นไร้แววเป็นเพราะฉันไม่ได้มาทำข้าวให้เขากินอย่างนั้นเหรอแต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะฉันแค่หายไปไม่กี่วันไม่ใช่เหรอไงใช่มันก็แค่เกมนี่ไม่เป็นไรเลยใช่ไหมแค่เกม ฉันก็แค่ต้องมากด restart เกมใหม่อีกครั้งก็เท่านั้นเอง ปิดเกมเข้าไปด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง ถึงจะเป็นแค่เกมแต่ฉันก็ไม่อยากเห็นภาพแบบนี้กับตัวละครที่น่ารักหรอก ทำไมต้องมาเจอกับเกมกากๆแบบนี้ล่ะฉันเตรียมกดลบเกมทิ้งแต่จู่ๆก็คิดอะไรขึ้นมาได้ ลองเข้าเกมอีกครั้งดีไหม ลองเข้าไปตั้งใจอีกรอบแล้วจะไม่ได้เจออะไรแบบนี้ก็ได้ เอาสิ โอ้อ้าว fuck you เฮ้ย เอา อ้าว fuck you นี่นามาแล้วไม่ทำเสียงดูก็เจ็บคอ วันนี้ก็ดูเหมือนเดิมทุกวันเลยนะ คิดถึง จังเลยนะไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่เอาหนักคิดถึงนายท่านที่สุดเลยแต่นายท่านคิดถึงเขาบ้างไหมนะ No you ไม่ใช่ คิดถึงที่สุดเลยนะฮะเพราะกูเรียกอะไรไม่ได้เฮ้ดีใจจังเขาเองก็คิดถึงนายท่านเหมือนกันนะ เอ๊ะฉันยังต่อเอ๊ะฉันยังต้องพูดแบบนี้อยู่อีกเหรอถึงจะพูดจาน่ารักยังไงเธอก็ไม่สนใจฉันอยู่ดีเธอกำลังพูดกับเธออยู่นะโอ้ยพ่อกูอีกแล้วพ่อกูไปทำอะไรมึงวะใช่หมายถึงเธอนั่นแหละเจ้าของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไม่ว่าบุญส่งหรือจะชื่อของเธอหรือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็ตามบางที เธออาจจะชื่อ fuck you ก็กูชื่อ fuck you ตัวเลือกเธอกำลังถามหาตัวเลือกอยู่เหรอไม่มีหรอกฟังฉันพูดไปอย่างเดียวก็พอในเมื่อทิ้งฉันไว้นานขนาดนั้นถึงจะเห็นภาพที่ฉันตายไปเมื่อกี้เธอคงไม่สนใจใช่ไหมล่ะในเมื่อฉันเป็นแค่เกม ก็แค่เกมที่เธอกดเข้ามาเล่นเพื่อฆ่าเวลาและฉันก็คงเป็นเกมที่ไม่น่าสนุกพอเธอเลยเข้าไปเล่นเกมอื่นแทนไม่เป็นไรนะฉันเข้าใจเธอก็เหมือนนายท่านคนก่อนๆของฉันนั่นแหละเฮ้ๆฉันเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกนะที่จะทำให้เกมมันน่าสนใจว่าเกมอื่นๆอย่างเกมต่อสู้เกมแข่งรถ Sonic Racing อะมันกว่าหาดีเยอะก็คงน่าสนใจกว่าเกมนี้ทำให้ได้แค่ทำให้ข้าวให้กระต่ายโง่ๆอย่างฉันกิน เธอจะทิ้งฉันไปฉันก็ไม่แปลกใจหรอกนะแต่อย่างน้อยเสียเวลาไม่กี่นาทีเข้ามาให้อาหารข้าวฉันแค่นั้นไม่ได้เหรอฉันเฝ้ารอเธอตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนในโลกที่ไม่มีอะไรทั้งนั้นในห้องที่เธอเห็นนั้นไม่มีอะไรนอกจากหนังสือเล่ม3เล่มที่ฉันอ่านจนพรุนหน้าต่างในห้องมองไปก็เห็นแต่สีขาวเธอเป็นคนเดียวที่แตกต่างในโลกที่ซ้ำซากในทุกวันของฉันรู้ขนาดนี้แล้วเธอยังทิ้งฉันอีกใช่ไหมเธอจะกดออกไปอีกใช่ไหม จะกดออกเกมใช่ไหม Yeah man. Yo, what's up bro? I finish the Sigma boy. ฉันพูดขนาดนี้แล้วทำไมยัง อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอีกครั้งได้โปรด พูดไม่มีอารมณ์เลย นี่หนึ่ง Loneliness can kill a rabbit เฮ้ย ดีกว่าที่คิดนะเกมนี้โอ้โหดีมากอะไรว่ามันดีจังว่าเกมนี้เทียบเข้าโดกิโดกิได้เลยนะเอาตรงๆไม่กี่ฉากจบวะ เอา ปวดไฟแล้วอ่ะเฮ้ย ใจเย็นตัวเอง อ้าว งอนอยู่ได้งอนก็ไปมึง เฮ้ยอย่างงอนดิวะเฮ้ยก็อยากเล่นเลยเนี่ยอย่างงอนได้ไหม เอ้าผู้ใหญ่แล้วเหี้ยมันงอนผมแล้วผมทำไงดีวะ ไปนึงมันงอนผมได้ไงอ่ะเฮ้ยทำไมต้องงอนวะยังไม่ได้เก็บเช็คจบเลยโหหน่อยเอาแบบนี้ใช่ไหม มาดิมา ไม่กลัวละตอนเนี้ยมาเลยมึงมาเลยเฮ้ย เอ้า มึงอย่าจับสแกกูนะแค่นั้นพอแล้วคุณได้ปลดล็อกฉากจบและเนื้อหาทั้งหมดแล้วคุณต้องการจะเล่นใหม่อีกครั้งตั้งแต่ต้นหรือไม่เอ้าใช่เหรอปลดล็อกแล้วเหรออันนี้ใช่เหรอ เฮ้ยโอ้ผมปลดล็อกหมดแล้วแต่ผมยังไม่ได้ให้กินเลยนะ ชื่ออะไรอ่ะทีนี้ผมจะ ใส่ชื่อตัวเองไป โอเคอาหารที่กินเนี่ยก็จะเป็นขี้หมาสำเร็จรูปนะฉะนั้นนะฮะจัดไปเลยครับ What the fuck เป็นช้อยที่ดูน่าสนใจดีนะงั้นเอาอันนี้แล้วกัน ถ้าเป็นสิ่งที่เมฆเลือกแล้วก็ ขี้แตกครับ ได้อะไรก็ช่าง อร่อยมากๆครับไม่หมูรสชาติเอกลักษณ์ว่ะ จะว่าไปแล้วเมฆกินข้าวหรือยัง ยังไม่ได้กินนะเราตอบไม่ได้กินนะ ไปกินเลยไม่งั้นเขาจะโกรธเดี๋ยวนี้ กูแค่เมฆต้องกินข้าวให้ครบทุกมื้อสิตาที่กินข้าวจริงๆคงจะมีความสุขเนาะ หิวจังเลยวันนี้เมฆทำอะไรเขากินเหรอ <laughs> Delicious bro ถ้าเมฆเลือกให้เขาก็จะกินมันเลยโอ้ ผมต้องย้อน stream ไปอ่านนะอ้าวเอาไปเด็ก ก็เอานี้ไปแล้วกัน ทีนี้เมฆเลือกแล้วก็โอ้ย เป็นตาแซ่บใช่ปะเอ๊ะอ้วกแตกอะ อร่อยรสชาติเอกลักษณ์สนุกมากเลยนะใช่โคตรสนุกเลย ฉันไม่สนุกด้วยเกลียดฉันขนาดนั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องเล่นหรอกเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ copy แล้วกัน copy open วะอะไรวะ ignore ไปว่าไม่สนใจ copy mark down คืออะไรวะ ขอเลย อะไรคือ mark down อะไรวะ อะไรวะ คืออะไรวะ I'm sorry but I couldn't อะไรเนี่ย while running game คืออะไรวะผมต้องแปลก่อนขออภัยเกิดข้อผิดพลาดยกเว้นไม่ได้ตรวจสอบขณะเล่นเกมไฟล์นี้คืออะไร อ๋อเราต้องเปิดด้วยอะไรอ๋ออันนี้คือไฟล์นายท่าน อ๋ออันนี้คือไฟล์พูดโอเคแล้วไฟล์นี้คือไฟล์อะไร in game นะครับ อะไรวะ อะไร วะ อะไรวะอะไรวะ อะไรวะ เอาเป็นว่าผมจะเอาคำว่า ignore นะครับ อุ้ย มันจะมีคำว่า continue หรือ quit อะไรสักอย่างหนึ่งไงอยู่ตรงเนี้ยอะไรวะ เราชูเอชื่อเอเบโชโบชเบ ชเบโอ้ยชิบะโอ้ยโอ้ยโยโย่ อ้าว แล้วหน้าเมื่อกี้มันอยู่ไหน โอเคก็นะครับก็ วันนี้ก็สนุกสนุกมากๆเลยนะครับทุกคน เป็นเกมที่ดีมากก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มารับชมมากๆครับไม่ว่าคุณจะหล่อหรือคุณจะหล่อไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับนะและหลังจากนี้ก็น่าจะมีคนล้อชื่อพ่อผมนะแต่วันนี้ก็LUTHER ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
และนี่ก็คือความรู้สึกของคนตัดต่อ